ตัวใด
บนก็คือว่าน้องแนนว่าขอให้ลูกมีโชคมีลาภแต่บ่ฮู้ว่าตัวใดแนนก็เลยน้องแนนว่าขอให้ได้สามตัวให้ฝันเห็นสามตัวอีกเด้อยายปูเอ้ยวางซี่
อืม
มันนี้เราก็เลยบอกว่าอ้าวยายปูสิบอกนะ
อืม
ตัวนี้เด้อบ่ได้ให้ซื้อหลายตัวเราบอกให้ซื้อแค่ตัวนี้ให้ซื้อแค่ตัวแต่ตัวนี้ครั้งเดียว
ตัวนี้เก้า
ตัวนี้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 เด้อตัวนี้เด้อโอเค
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาตามน้องแนนโค้งสุดท้ายกันนะครับ มาตามชุด 3 ตัวกันนะครับ หลังจากได้ชุด 2 ตัวไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาตามชุด 3 ตัวกันนะครับ ว่าน้องแนนจะให้เป็นตัวไหนกันนะครับ เข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับ ผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เดี๋ยวไปตามน้องแนนกันได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
โค้งสุดท้ายสามตัวค่ะ
บ
มาตามสัญญา
มาตามคำสัญญาที่น้องเนนให้ไว้นัดวันที่
มาตาม วันนี้วันที่สามสิบ
สามสิบ
เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะค่ะ
วันที่สามสิบ
เดี๋ยวก่อนอื่นอย่าเพิ่มเขียน
อืม
ถามความฝันก่อน
อ่าความฝัน
ค่ะ
มีความฝันน้ำบอก
แมนความฝันแมนค่ะ
อ่ะถาม
ฝันสามตัว ฝันเอาเลขความฝันก่อนเนาะสามตัว อืม
ว่าวเลขความฝัน
เลขความฝันว่าเออขอนสิแจ้งคือเก่าแหละตีสี่กว่าเลขความฝัน
ฝันว่าจังไดแน่นอนน้องแน่น
เพิ่นบอกไว้เหรอค่ะสามตัว
ผู้ใดมาบอก
อาที่หนูขอไว้ล่ะ ขอจับปูไว้
อืม
อืม
ผู้สังกะปุง
บ่หาปูพยีปูบ้านนี่ล่ะ
โอ้
ฝันว่าจังไหนเล่าให้ฟังเลย
ว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าอัน ได้สามตัวนี่ล่ะแล้วว่าซ้ำนี่บอกว่าหลาย
บอกว่าสามตัวนี่แหละ
อ่าสามตัวนี่ล่ะ
ซ้ำนี่
แม่นค่ะสามตัวนี่ล่ะ
มาบอกเป็นตัวแล้วบอกครับน้องแนน
แม่นค่ะ
ความฝันน้องแนน
ฝันสั้น
ผีผีน้าเลยผียังก่อนผีน้าผีตะปู
อันเลขความฝันก่อนจ้ะ
ปู
อันนี้เลขฝัน
ฝัน
อ่าปู่มาเข้าฝัน
ฝันในจักมือเหรอครับ
อ่าเข้าฝัน ฝันได้อ่าสามมือแล้วค่ะ
อืม
เพิ่นสิบอกตองหมดเลยแต่ขอเพิ่นไว้แล้วค่ะ
ครับ
หนูบอกว่าทางวันนี้ถ้าหนูมีโชคมีลาภกับหัวหมูสามหัว ไก่สามตัว
บนปูไว้แล้ว
จะบนภูไว้แล้วเรียบร้อย
หัวหมูสามหัว
เพิ่นมาบอกเป็นโตเลยบอกครับ หรือว่าตีความฝัน
บอกค่ะบอกสามตัวเลยค่ะแล้วจังหวดว่าหายเพิ่นบอกสองหกเก้า
ครับ
เพิ่นก็มาบอกตัวนี้แหละแม่
แสดงว่าบริตียากเพิ่นบอก
บอกเพิ่นบอกสามตัวตรงๆเลยค่ะ
โตเลย ครับ
ค่ะ อันนี้มันเลขฝัน นี่เลขฝันตัว
อ๋ออันนี้เป็นความฝันที่ปูเพิ่นบอก
ฝัน
นี่เลขความฝัน
นี่เบิ้งเอาเด้อทีมงาน
อ่า
ฉันเคยบอกคุณไปแล้วตั้งแต่ต้นปีเจ็ดเก้าใช่ไหมป๋าเจ็ดเก้าตอนนั้นเข้า อืม
จ้าจ้า
นี่ก็งวดนี้เนี่ยให้เบิ้ง
ศูนย์หกเก้า
จะยิ้มเลยใช่ไหม ยิ้มไหมชอบไหมตรงใจไหมให้เบิ่งเอา
นี่เป็นความฝันเนาะ
เลขฝัน
อ่าแต่น้องแน่กับซิมี่สูตรให้อีกอ่ะบอกค่ะ
อ่าเลขสูตรที่ตรงนั้นมันสิมีอยู่อีกสองหางสามตัว
ที่นัดเท่าไหร่
แม่ที่นัดไว้ อันนี้เลขฝัน
มาเอาสามตัวสองตัวเขาได้ไปแล้ว
แมนค่ะ
พี่น้องเบิ่งไปแล้ว
แมนค่ะ
มื้อนี้น้องแนนนัดมาเอาสามตัว
จ้าแมน
อ่ะเป็นเลขสูตร
เลขสูตรเด้อ
บางหันบางหันที่เขียน
อันนี้เลขฝันนะคะ เลขฝันตะกี้ดูเลขฝัน อันนี้เลขสูตรโอ้เบิดน้ำยาน้ำยาหมดแล้ว
มารอบใดกับน้ำยาบ่
เสียชื่อเบิดเสียชื่อเบิด
มาจากรอบกับน้ำยาบ่มีคือเก่าบ่พี่
หมดน้ำยาจริง
เอาน้ำพี่โอนพี่เมาน้ำเบา
เติมน้ำยาแน่เติมน้ำยาแน่
น้ำยาก็หมด
ๆอืม
บอกให้เพิ่นเนาะ
อันนี้เลขสูตรนะคะ
เขียนใส่
เลขสูตรก็ว่ากันไป
ตัวใหญ่ๆไปเลย
กันอันนี้เลขกันแค่สองหางค่ะ
เออ
สองหางสองหาง
พอเขียนปะเนาะ
เอาปากกาวงกลมให้นะคะ ตัวใดที่น้องแน
ใช่ล่ะสีแดงตัวนี้โอเค
อืม
เขยาวขยาวก่อนเลยครับ
เขย่าเขย่า
เขยาแห้งๆไปกันนะ
ก็เขยาวคือพัชรีเนาะ
แล้วเพิ่นก็เขย่าให้
อืมตัวนี้ที่ชอบเอ้าเก่าอีกแล้ว
เอาเก่า
ก็มีน้ำยาโอ้ย
เอาเบิ่งเบิ่งผู้ใดมีน้ำยา
เบิ่งของที่เพี้ยนนี่
เอ้าเหมือนเสียเราต้องมีน้ำยาอยู่ล่ะเอ้าเหมือนเสียเอายี่หลีอ่ะมีน้ำยา
น้ำยา
มีน้ำยาแค่เดาซื้อกับแม่นแล้ว
แต่ว่าธรรมดาได้คือเก็บยังมีน้ำยาอยู่
เดี๋ยวถ่ายคลิปน้องแนนที่ขอบคุณแบบใหม่พัชรีให้เบิ่งพร้อม
เลขฝันน้องแนน
อันนี้ฝัน
เน้นตัวไหนครับ
ฝัน
ฝันตัวไหนเน้นตัวไหน เพิ่นที่เพิ่นบอกนะครับ
โอเค
เอาตามที่เพิ่นบอกตัวไหนครับวงกลมเลย
วงกลมเนาะ
วงกลมของของฝันครับ เพิ่นบอกตัวใด
สาม
นี่แหละกับหางเดียวกันนี่แหละ
มันก็ตัวเดียวแต่ว่าสลับตำแหน่ง
ก็ตัวเดียวกันเออแม่สลับตำแหน่งซื้อแม่
แต่ว่าตัวที่เพิ่นบอกน่ะน้องแน่นเพิ่นบอก
ตัวนี้เด้อตัวนี้เลย
หกศูนย์เก้า
เก้า
หกศูนย์เก้า
อืม
ศูนย์เก้า
นี่คือตัวที่เพิ่นบอกเนาะ
จ้า
หกศูนย์เก้า
เพิ่นว่าจังไดก็จ้า
บอบอกว่าสามตัวเลยว่ามันสิมีแค่นี้ล่ะเพราะว่ามีแค่นี้ล่ะแล้วว่าทำนี่
แล้วเพิ่นก็บอก609จังซี่บอก
จ้าหกศูนย์เก้า
มีแค่นี้
จ้ามีแค่นี้
ศูนย์เก้า กัน
เอาพี่น้องแค่
ของฝัน
ศูนย์หกสามศูนย์เก้าสามน่ะ เป็นสูตรคำนวณ
แม่นหวยสูตรคำนวณ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเลขของน้องแนนที่ฝัน
ฝันนี่ศูนย์หกเก้ากับหกศูนย์เก้านี่กับตัวเดียวกันตัว
ก็นั่นล่ะตัวเดียวกัน
จับซับไปรับมา
แม่นค่ะ
ประกาศสำหรับสองสองตัวเนี่ยเก้าสามสามเก้าหกสามสามหก
แม่ค่ะ ตัดเลนเลยค่ะ
กระตัดอยู่หันได้เนาะ
ตัดเบิ้งเอาค่ะ มากตัวใดตัดเลยโอเค
อ่ะบ่ได้หลายตัวหรอกพี่น้อง
อืม
เราไปตัดสามตัวกับ
เป็นแนวทาง
เลขฝันกับศูนย์หกเก้า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับช
คนขนลุก ขนลุกอืมตัวนี้
น้องแน่
ขนลุกอืม
คนลุกเลย
เป็นอะไรคะ
คนลุก
ตัวนี้
อืม
เลขฝันจะ
ตัวไหนน้องแนน
เนี่ย
เลขความฝันนะตัวไหน
เลขความฝันขนลุก
ตัวไหนครับคนลุก
อืมความฝัน
โอ้ หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
จะ
เลขคนลุกตัวนี้
เพราะว่าตอนนั้นน้องแนนกับบนเพิ่นตั้งแต่หาปีที่แล้ว ที่บนบนให้ออกแปดสามล้างก่อนแปดสามเน้นๆข้างล่างเลย
อืม
ตอนนั้นน้องแนนถือแปดสามล้างกับบนเพิ่นเพิ่นก็ให้เขาข้างล่างเลยเน้นๆเลยแปดสามตอนนั้น
ตัวนี้บนตัวไหนน้องแนน
ฮะ
ต้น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 นี้ได้บนบ่
บนค่ะ
หกศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
จ้ะ
เก้าศูนย์เก้า
ค่ะ ตัวที่เป็นบอกว่าให้ซื้อเอาตัวนี้
จ้า
อืม
น้องแน่กลับมั่นใจเพราะว่านี่ก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
มั่นใจคัก
มันใจแตกสาม
ก็ปล่อยแล้วเด้อค่ะปล่อยไปแล้ว
ตัว
เก้า
ปล่อยแตกสามตัวเลยค่ะ
กลับไปพี่น้อง
สำหรับ FC นะครับสำหรับแนวทางสองตัวของน้องแนนนะครับเพื่อลืมนะครับ
หก
จ้ะ
เก้า
แล้วน้องแนนจะมา
ก่อนเนาะเพื่อพี่น้องได้
อ๋อครับแต่งวดก่อนตั้งแต่เที่ยวแรกบ่
ค่ะ
ครับ
อ๋อเที่ยวแรกไม่ให้
ขอชุดเลขขอ
มาย้ำอีกครั้งนะน้องแนนนะ
อ่าอ่าอันนี้อันนี้ย้ำอีกนะคะ
กันลืม
เอ่อกันลืม
ลืม
กันลืมนะคะ กันลืม
จะมีศูนย์เก้าอยู่
ศูนย์เก้า
เออศูนย์เก่า
ศูนย์เก้าหกเก้า
อืม
จ้ะ
ขาดแต่สามเก้าสามหก
เออขาดแต่เก้าสามกับหกสาม
แม่นค่ะ
ก็ให้ FC ตัดเอาอยู่ในสามตัวนะ
จ้ะเนี่ยสามตัวเอาค่ะ
อ่ะอันนี้คือกันลืมนะคะ เพราะว่าชุดนี้ปล่อยตั้งแต่ตอนหมดเนาะ
ตั้งแต่นั่นแล้วตั้งแต่มือวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อืม
นะครับ
ในบนปูยังไหวก่อครับ
อ่าบนมีปูไว้มีหัวหมูสามหัวกับอ่าไก่สามตัว
ครับ ไปเลี้ยงปูอยู่ใส่ครับอยู่บ้านด้วย
อายุใกล้บ้านค่ะแล้วหนูก็ถ้ามันเข่าอีกก็หนูสิพาไปหาเยปูไงเลยเนาะจะได้รู้จักรอบหน้า
อ๋อ
ครับ
ก็สิให้ไปพุ่นเลยพาไปพุ่นเลยค่ะ
กันแตกสามตัวเมื่อ
ค่ะ
เมื่อวายเมื่อแก้บนเนี่ยก็ไปทายญี่ปุ่นเลย
เรียนไปทายญี่ปุ่นเลยค่ะ
ค่ะ
ไปแก้บนญี่ปุ่นเลยน้ำกันเลยค่ะ
อยู่กับปูเลยเนาะ
จะอยู่กับปูเลยค่ะ
ตะปูนี่เป็นตะปูประ
ปูของหมู่บ้านของหมู่บ้านห้องหลางค่ะ
จำหมู่บ้าน
ที่
ครับ
คือว่าเพิ่นสิซอยในเรื่องของที่ว่าอ่าลูกหลานขอเรื่องใดเพิ่นสิให้แค่เรื่องเดียวเนาะแต่ละเรื่องละเรื่องเพิ่นก็สิฟันต้องจังขอโชคลาภเพิ่นก็ให้โชคลาภถ้าถ้าถ้าเรื่องแบบว่าอ่าขอการงานหรือจังอื่นจะมีอุปสรรคเสียขอเพิ่นได้เพิ่นก็ให้
หนึ่งคนขอหนึ่งพร
ก็หนึ่งคนขอหนึ่งพรค่ะ
สำเร็จแล้วค่อยขอค่อยขอ
สามตัวของน้องแม่ยังสิไปเกยังสิไป
แม่นค่ะ จะไปแก้บนว่าหัน
ตัวไหนเนาะสามตัว
ว่าหันน้องแนนถึงสามตัวอยู่แต่น้องแนนไป
เบิ่งสามตัวอีกเทื่อนึงแน่
เอาไปอีกเจ็ดรอบเนี่ย
เอาเบิ่งอีกรอบเนาะ
ครับ
เบิ่งสามตัวอีกเนาะ
ที่ปู่มาบอกเนาะ
อ่าปูมาบอกสามตัวงวันนี้เนาะ
ครับ
นี่ค่ะตัวนี้เด้อ
หกศูนย์เก้า
ตัวไหนก่อนน้องแม่
หกศูนย์เก้าค่ะ
เอ้า
หกศูนย์เก้าค่ะหกศูนย์เก้าตัวนี้นะคะ
เออโห
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ตัวนี้นะคะหกศูนย์เก้า
ครับ
ค่ะ
หกศูนย์เก้าเด้อ
โอเค
มีหยังฝาก FC บ้างครับน้องแนน
RFC กับคนที่ติดตามน้องแนนมาตลอดกับที่บ่ถิงกันน้องแนนกับบ่ถิงเนาะที่เพยังมีไลน์น้องแนนอยู่ก่อนน้องแนนทักไปหาน้องแนนคือเก่าละค่ะ
ครับ
ครับ
ID ไลน์กับส่งให้ FC ตลอดค่ะ
เบอร์โทรน้องแนน
ที่ทักไปถามกันเบอร์โทรน้องแนนบ่ขออนุญาตให้ค่ะ
บ่สะดวกเนาะ
ก็สะดวกค่ะ
ติดตามทางเฟซเนาะ
ค่ะติดตามทางเฟซค่ะ
เฟซเฟซอะไรครับน้องแนน
ขอเบอร์น้องแนนหน่อยสินะ
น้องแนนเฟซ
ติดตามทาง
เฟซก่อน
เฟซเลยค่ะดนภาบุญประเสริฐค่ะ
นนทภา
ดนนภา
ดนภาบุญประเสริฐติดตามทางเฟซค่ะ
เฟซบุ๊ก
ค่ะเฟซ
เพราะว่าน้องแน่ไม่หยังกับสิโพสแน่นอน
แม่ค่ะพูดตัวนั้นค่ะ
ค่ะ
พี่น้องคือเก่าค่ะ
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณค่ะ
โอเค เนาะ
ขอบคุณนะครับสำหรับแนวทางน้องแนนนะครับ
แบบไหนก็ดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นตัวเลขแนวทางของน้องแนนโค้งสุดท้าย
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม